สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมพามารู้จัก มะสังครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรนะครับมะสังครับ เป็นผลไม้ พื้นบ้าน ของไทยเฮาครับพี่น้องครับ
โดยเฉพาะภาคอีสานสิหลาย
จ้า พบได้ทุกภาคนะครับพี่น้องครับ
แม่น
เป็นสมุนไพรนะครับ
แล้วก็เป็นไม้ประดับนำ
จ้า ใบของเขาก็กินได้เนาะ
แม่น พี่ติ๊กเคยกินกับหยัง
กินกับซุปหน่อไม้ครับพี่น้องครับ
ซุปหน่อไม้ป่น
ครับ
ลาบก้อย โอ้ยแซ่บ
ครับ
หอม
เอายอดเอาใบอ่อนของเขาครับ จิ้มน้ำพริก กินกับซุปหน่อไม้แซ่บพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรครับ และก็ ซุมื้อนี้ก็เอานิยมเป็นปลูกเป็นไม้ประดับเนาะคุณหมอเนาะ
แม่น คนเอาไปเฮ็ดเป็นไม้ดัดไม้ประดับ เพราะว่ามันดัดง่าย
จ้า
แล้วตอนนี้ก็เกิดกระแสคนนิยมกินลูกมะสัง
จ้า
เพราะว่าวิตามินซีสูงแรง
จ้าวิตามินซีสูงเป็น ที่ให้รักษาเลือดออกตามไรฟันนะครับพี่น้องครับเพราะวิตามินซีเขาสูงครับ เป็น ไปเฮ็ดน้ำผลไม้ครับ พี่น้องครับ นิยมทำน้ำผลไม้ เปลือกต้นของเขาครับ น้ำเต็มต้นเลยครับ เป็นยา ช่วยสมานแผลในกระเพาะครับ พี่น้องครับ เป็น สมุนไพรบำรุงร่างกายในผู้หญิงหลังคลอดครับ พี่น้องครับ ต้นมะสังครับ เปลือกของเขาใส่ได้ด้วยครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายครับ ผลก็เต็มต้นอยู่ครับทั้งเทิงบุญครับ
ใบก็แก้ลมวิงเวียนได้นำ
จ้า
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แต่ต้นนี้หนามหลายหลายเนาะ
น้ำ น่ากลัวด้วยน้ำเนอะ
แต่สรรพคุณหลายอีหลี
ครับ
สรรพคุณดี ไปพี่ติ๊กไปเก็บอีกดูมีอีกบ่ <laughs> อันนี้ที่เราเจาะกินแล้วลูกแรก
คุณหมอออม นั่นแหละครับ
เจาะกินแล้ว
คุณหมอออมกินแล้ว
กินได้เด้อพี่น้องเด้อ เปรี้ยวๆ แต่เราอย่ากินในมันเด้ ในมันสิคล้ายๆ อั่น บักสีดาเนาะ
ชิมมาครับเปรี้ยวครับแค่น้ำผลไม้ได้พี่น้องครับ ให้วิตามินซีสูงครับ
ใบมันเด้พี่ติ๊กเอามาเบิ่งชัดๆดู
นี่ครับใบของเขาครับ
กินได้หอมหอม
มะสังครับหอม
สิออกแนวมะกรูดกับมะนาวเนาะแต่มันสิหอมกว่า
ครับ เป็นยาสมานแผลในกระเพาะ อาหารนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ แผลในภายนอกก็ใส่ได้ครับพี่น้องครับ เป็นยาสมานแผลครับพี่น้องครับ
สรรพคุณสมานแผล
ให้วิตามินซีสูงครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรสำหรับผู้หญิงหลังคลอดครับพี่น้องครับต้มน้ำดื่มครับ เปลือกต้นลำต้นของเขานี่ครับต้มน้ำดื่มได้ครับ ประเทศนิยมให้ปลูกเป็นไม้บอนไซนะครับเนาะ บางผลของเขาเต็มนะคุณหมอ
เต็มต้นเต็มกอหนึ่ง ผลอ่อนก็กินได้เอามาเป็นยาได้คือกัน
จ้ะ
เป็นยาระบายเป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
จ้ะ
ผลสุกก็กินได้เป็นวิตามินซีอย่างดีเลย
เป็น สมุนไพรซอยบำรุงร่างกายครับพี่น้องครับ อัน ต้นมะสังนะครับเปลือกของเขาผลของเขาใบของเขาครับเป็นยาสมุนไพรครับ
สรรพคุณดีเบิด ลองเช็กเบิ่งในเน็ตก็ได้พี่น้องเพราะว่า
ครับผม
คนเอาไปขายเป็นไม้ดัดนี่หลายแรงคือต้นน้อยๆคือต้นนี้เนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้ะ อันนี้เขากำลังขึ้นมาครับ
นี่ต้นน้อยๆจั่งซี้คนขุดไปขายเด้อพี่น้อง เนี่ยส่ำนี้เลยเนี่ยเอาไปเป็นไม้ดัด เพิ่นขุดไปขาย
จ้ะ
เต็มหนึ่ง
ต้นเล็กของเขากำลังปลูกมา
อันนี้ก็เป็นต้นที่มันหล่นมาจากต้นใหญ่หั้นล่ะ
เต็มนะครับ
ใบของเขา เขาไปปลูกไว้กินยอดก็ได้กินเป็นผักก็ได้
ครับ ให้วิตามินซีสูงครับพี่น้องครับ ครับ เมื่อนี้ก็พามารู้จักต้นมะสังครับ เป็นไม้พื้น ถิ่นของไทยเฮาครับพี่น้องครับ ที่มีสรรพคุณมากมายครับพี่น้องครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ